มีแทงน้ำ
คัน
ถ้าบ่มีแทงน้ำเลย
ถ้าบ่มีแล้วจะซื้อตัวนี้
เอาตัวนี้เอาหรือว่าในเรือนมีน้ำประปา
อืมยังบ่มีหยังข่อยมีแต่น้ำก๊อกแบบ
ยังบ่มีหยังเลย
เออน้ำกอก
สูบเอานี่นะแบบโยมเอานี่นะ
เอาเอาตัวนี้ก็ได้
โอ้
เพราะว่าถ้านั่นก็มีแต่ตักใส่ก็เลยก็ได้
โอ้ตักเอาตัวนี้เนาะ
แม่นตักใส่ก็ได้
กะว่าน้ำพอประมาณแหละเฮาเฮาปั้นเลย
แม่นเปิดใส่ท่อมาใส่ก็ได้
อ่า
แต่ตัวนั้นผัดมันได้ใช้น้ำแห้งกับ
เฮา กดเองเฮ็ดเองตัวนี้ บ่
แม่นเจ้าก็ตั้งเวลาเจ้าอยากซักสิบห้านาทีหรือว่าจัก
หรือว่าเจ้า
โอ
นาทีเจ้า
อยากแช่ผ้าเจ้าก็กดมาตัวนี้
้ตัวนี้ปรับนาที
มีแช่ผ้าถ้ามันมาในนี้แล้วมันสิหยุดหมุนแล้วเจ้าก็มานี่
สิบนาที
อันนี้ลูกศรมัน
แม่นถ้าสมมุติว่าเจ้าบิดมากายแบบนี้ บิดมากายแบบนี้แล้วมันสิบ่หมุนเจ้าต้องเอาลง
บ่หมุน
มันสมมุติว่าเจ้าอยากซักเนาะ ถ้าเจ้าสิบิดมาฮอดตัวนี้แล้วมันหมุน ถ้าสมมุติว่าเจ้าบิดกายหน่อยหนึ่งแล้วมันสิบ่หมุน แต่มันมาฮอดนี่แล้วมันสิหยุด
อือฮึ
หยุดแล้วเจ้าต้องได้มากดใหม่ เจ้าต้องมากดใส่เลขสิบห้าตัวนี้ สมมุติว่าเจ้าเอาเมือเจ้าเอาตัวสองถังนี้เมือเนาะ ตอนเจ้าปั่นแห้งเจ้าอย่าเพิ่งระบายน้ำออกตัวนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าระบายน้ำออกแล้วมันหนักแต่เบื้องเดียวนี่แหละตู้มันสิตีง
โอ้เอาให้ตาตาอ่าให้เพิ่นพอได้กินน้ำกินในเอาลูก
อยากเป็นข่าว
เออเอาขอบบุญขอบคุณทางแม่ดินก่อน
ขอขอบคุณขอบคุณแม่รินหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้ พ่อน้องแฝดซื้อ ตู้ซักเสื้อผ้าให้แม่น้องแฝดเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงปีใหม่นี้ก็ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้ลืบล้างในหน้าที่การงานสาธุ
สาธุพี่น้องเนาะเอาปีใหม่นี้ก็ขอให้แม่และครอบครัวอ่าเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปเด้อแม่เด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาในหน้าที่การงานก็ขอให้ราบรื่นให้ลูกมาสำใดก็ไหลคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
สาธุ
เอา สาเอาพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮากลับมาตลาดพี่น้องเนาะหลังจากมาอ่างานดองพี่น้องเนาะมาส่งซองงานดองกับอ่าแม่น้องแฝดแล้วก็น้องแฝดนั่นแหละพี่น้องเนาะกับครอบครัวแล้วก็มาเลยเข้ามาตลาดเลยพี่น้องเนาะมาเบิ่งเพราะว่ามีเฮามีโอกาสมาอันนี้แล้วเฮาสิมาซื้ออ่าอันนี้พี่น้องเนาะในช่วงโปรปีใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะนี่พี่น้องเนาะหรือว่าจัดชุดใหญ่โอ
แม่นตัวนั้นเป็น
้ จัดชุดใหญ่ให้แม่น้องแฝด
ถ้าเจ้าเอาเลย
เอาสวัสดี <laughs>
ถ้าเจ้าเอาตัวใหม่ในกล่องให้มีหับประกันปีหนึ่ง
รับประกันปีหนึ่งราคาเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เจ็ดพันเก้า
เจ็ดพันเก้า
แม่น
เจ็ดพันเก้าร้อยบาท
แม่นเจ็ดพันเก้า
กี่แปดพันปลาย
โอ
กี่แปดพันห้า
้ รับน้ำหนักได้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้สิบหกโล
สิบหกโล
แม่น
เออมีลดราคาบ่แบบ
ฮะ
มีนั่นอยู่บ่
ตัวนี้มา
เจ็ดพันเก้าอาจจะเอารุ่นให้เจ้า เจ็ดพันเจ็ดไปสิมีแนวแถมให้
โอ้เจ้าบ่แนะนำตัวอื่นอีกบ่นี่ถึงเทื่อข้อยสนใจตัวอื่นอีกได้ซะ <laughs> เออ
เฮ็ดได้ก่อนนะลูก
ตัวซัมซุงตัวนี้ซัมซุงสิบหกโล
รุ่นไรรุ่นเอา
ซัมซุงสิบหกโล
แม่
แบบว่าปกตินี่ยอดขายแบบว่าตัวไหนขายดีแบบเขาเจ้าใช้นี่
ถ้าขายดีนะสิแม่นตัวรุ่น แอล จี ตัวนั้น
อ๋อ
มันสิมีสิบหกโลกับสิบแปดโลแปดโลตัวนี้
สิบ สิบแปดโล
แม่น
ราคานี่ประมาณห้าล้านบ่
แปดโล
ประมาณห้าล้านปลายบ่นี่ที่เห็น
แม่น
ตัวนี้ซัมซุงสิบสิบสี่
ห้าล้านหนึ่งแสน
ห้าล้านหนึ่งแสนสิบแปดโล
ตัวนี้ตัวนี้บ่แม่นตัวนี้เป็นซัมซุงสิบสี่โล
สิบสี่
ตัวนี้เนี่ยเป็น แอล จี สิบแปดโล
แอล จี
แม่น
โอ้ แอล จี สิบแปดโล ไม่ว่า เขาใช้งานแบบแบบอัตโนมัติบ่หรือว่าจะได้นี่
รู้ฮะ
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นโตได้กดปั่นบ่
คัน
ก็คือข้อยแบบว่าบ่เคยใช้ตู้นะอยากรู้นะแบบว่ามาซื้อตู้ครั้งแรกอะนะ
แม่น ถ้าสมมุติว่าเจ้าไปเราสิแนะนำเจ้า
<laughs> อ่ะ
ตัวนี้นะมันสิบ่เป็นคือออโต้มันสิบ่เป็นคือกดถ้าปั่นถ้าปั่นแล้วแม่นปั่นเจ้าก็กดมาตัวนี้
จัง
แม่นตัวนี้ปั่นเจ้าสักสิบนาทีเจ้าก็ปั่นตัวนี้
โอ้ โอ
และตัวนี้หาระดับมัน
้
ถ้าสมมุติว่าเจ้าซักผ้าแบบว่าผ้าเสื้อยืดเป็นเสื้อยืดเป็นเสื้อธรรมดา
ยืดธรรมดาแหละใส่นิ่มนวล
แล้วเอาตัวนี้ถ้าสมมุติว่าปั่นเสื้อแบบว่า ว่าแนวใดเนาะ
ปัดเสือธรรมดาเอา
แม่นปั่นเสื้อธรรมดาแล้วตัวนี้ก็ได้ถ้าเจ้าปั่นผ้าห่มแล้วเอาตัวแห้ง
โอ
ตัวนี้ค่ะมันสิเป็นสามมีสาม
้ อืม แรงสุดเนาะอันนี้ธรรมดา
แม่น
โอ้
คันไปเอาเสื้อยืดมาปั่นเสื้อเจ้าขาด
นิ่มนวล เอออันนี้นี่แบบเสื้อธรรมดาเสื้อยืดบ่นิ่มนวล
คันคันเอา แม่นธรรมดานิ่มนวล
แม่น
โอ้ เพราะว่าข้อยบ่เคยใช้อะนะอยากถามละเอียดแน่หั้นนะ
ถ้าเอาก็เอาตัวใหม่ในกล่องค่ะ
โอ้เอาตัวในกล่องแต่ว่าตัวนี้ตั้งโซ่แบบว่าให้ลูกค้าเลือกเนาะ
ตัวนี้ตัวตั้งโซน แม่น
เอออ่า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 
ตัวนี้ห้อง ห้องยังเป็นห้องซักบ่
ตัวนี้ของสั่งตัวนี้ของปั่น
ทั้งปั่นแห้ง
ตัวนี้ปั้นแห้งเลยตัวนี้
แม่น
แม่น
เออว่าจะได้แม่น้องแฝดเพิ่น มักแบบนี่บ่หรือว่าแบบออโต้แบบ อัตโนมัติ
เอาอัตโนมัติบ่แพงโพดบ่ ถ้าแจกก็จะได้
ฮะ
ปั่น
อัตโนมัติแล้วได้มันสบาย
น้ำแห้งบ่อยู่เรือน
นะ
น้ำ
มันต้องได้ต่อตรงตลอดเลยค่ะ
เจ้าใส่
โอ
ตัวนั้นน่ะตัวออโต้น่ะมัน
ตัวนั้น้นะ คันทางดีเอาตัวนี้ดีกว่า
มันสิได้ต่อตรง
มันได้ต่อตรง
ถ้าสมมุติว่าจำบ่แห้งก็จะมีแท็งน้ำตักใส่ได้
โอ้บ่มีแทงน้ำ
อ๋อ
คัน
ถ้าบ่มีแท็งน้ำเลย
บ่มีให้เจ้าซื้อตัวนี้เอา
เอาตัวนี้เอาหรือว่าในเรือนมีน้ำประปา
อืมยังบ่มีหยังข่อยมีแต่น้ำก๊อกแบบ
ยังบ่มีหยังเลย
เออน้ำกรอง
สูบเอานี่นะแบบโยมเอานี่นะ
เอาเอาตัวนี้ก็ได้
โอ้
เพราะว่าถ้านั่นก็มีแต่ตักใส่เลยก็ได้
โอ้ตักเอาตัวนี้เนาะ
แม่น
แม่น
กะว่าน้ำพอประมาณแหละเฮาเฮาปั้นเลย
ตักใส่ก็ได้ แม่นเปิดใส่ท่อออกมาใส่ก็ได้
แม่น
อ่า
บัดตัวนั้นผัดมันได้ใช้น้ำแห้งกับมันใช้ท่อส่งตลอด
น้ำมัน ต้องฮ้อนเวลาน้ำน่ะมันเสียอัตโนมัติให้เลยเนาะ
แม่นมันปั่นมันสักมันปั่นแห้งให้เองเบิด
โอ้แบบว่าเราจำกัดเวลาตัวนั้นเนาะ
ใช้เวลาโดนตัวน่ะ
แม่น
อ่า
ถ้าตัวนี้แล้วบ่โดนแป๊บเดียวก็แล้ว
โอ
ตัว้นั้นเท่ามันแล้วเอง ไปเฮ็ดให้ดูมันแตกออกก่อน
<laughs>
เอาแบบใด
อ่าจะได้มักอย่าว่าตัวนี้สิบแปดโลได้ตัวนี้
ซักผ้ากระตูก็ได้
แอลจี แม่นผ้าห่มใหญ่ได้
ได้ได้ตัวนี้ผ้าห่มใหญ่
อืม
ตัวนี้เฮา กดเองเฮ็ดเองตัวนี้ บ่
แม่นเจ้าก็ตั้งเวลาก็เจ้าอยากซักสิบห้านาทีหรือว่าจัก
ด้วยเจ้า
โอ
นาทีเจ้า
อยากแช่ผ้าเจ้าก็กดมาตัวนี้
้ตัวนี้ปรับนาที
มีแช่ผ้าถ้ามันมาในนี้มันแล้วมันสิหยุดหมุนแล้วเจ้าก็มานี่
สิบนาที
อันนี้ลูกศรมัน
แม่นถ้าสมมุติว่าเจ้าบิดมากายแบบนี้บิดมากายแบบนี้แล้วมันสิบ่หมุนเจ้าต้องเอาลง
บ่หมุน
มันสมมุติว่าเจ้าอยากซักเนาะถ้าเจ้าสิบิดมาฮอดตัวนี้แล้วมันหมุนถ้าสมมุติว่าเจ้าบิดกายหน่อยหนึ่งแล้วมันสิบ่หมุนแต่มันมาฮอดนี่แล้วมันสิหยุด
อือฮึ
หยุดแล้วเจ้าต้องได้มากดใหม่เจ้าต้องมากดใส่เลขสิบห้าตัวนี้มันก็สิซักไปกดตัวนี้
อ๋อ
คือตัวถังปั่น เออปั่นห้านาทีก็บิดมานี่แต่ว่าอย่าบิดให้มันกลายแบบนี้ต้องบิดประมาณนี้แล้วก็ปั่นประมาณนาที
มันอยู่ระหว่างกลางเอา
แม่น
ตัวนี้คือปั่นตัวนี้คือแช่แม่นบ่
ห้านาที แม่นตัวนี้ไล่น้ำออก
ตัวนี้ได้น้ำโอ
ถ้าสมมุติว่าเจ้าเอาเมื่อเจ้าเอาตัวสองถังนี้เมื่อเนาะตอนเจ้าปั่นแห้งเจ้าอย่าเพิ่งระบายน้ำออกตัวนี้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าระบายน้ำออกแล้วมันหนักแต่เบื้องเดียวนี่แหละตู้มันสิตีง
้ โอ
ตึกตักตึกตัก้ ตีงแต่ถ้า
ให้น้ำหนักมันเท่ากันก่อน
ถ้าสมมุติว่า เจ้ายัง
เฮ็ดลูกเฮ็ดเฮ็ด
ยังบ่ได้ระบายออกแต่ว่ามันก็ยังแห้งอยู่มันก็ยังตีงอยู่เลยจะปิดก่อนแล้วเจ้าซาวผ้าขึ้นมาซาวผ้าขึ้นมาแล้วเอาลงอีกให้มันเพียงแล้วเอาอันนี้อัดไว้อัดให้มันเพียง
โอ้สิฮู้อยู่บ่พี่น้องเอ้ยต้องเมื่อไหร่เบิ่งคลิปอีกแล้วนี่ถามละเอียดได้ก็ได้
บ่เป็นไม่ค่อยแบบนี้
บ่บาง
<laughs> คนคนบ่เคยใช้เนาะ
บ่เคยใช้
บางเทื่อบางเทื่อมันก็บ่อันนั้น
โอ
ตั้งข่อย้เขียน
เจ้าแนะนำเรานี่แล้วเราบ่เคยใช้ได้นี่
โดย
ตั้งข่อยเขียนไว้แบบอัตโนมัติเป่งน้ำเข้าไปมันออกเลย
นี่นี่เจ้าช่วงนะเครื่องเครื่องเจ้าเอาลงแบบนี้เนาะแล้วเจ้าอัดผ้ามันไว้แล้ว
เออ
อัดอัดผ้ามันไว้แล้วแต่ว่าเจ้ากวบอันนี้ลงกวบอันนี้ลงแล้วเจ้ามาบิด
ตึ๊บ
ช่วงนั้นเจ้ามาบิดแล้วตู้มันยังสั่นอยู่แบบมันตีงแรงนะช่วงนั้นมันอันนั้นค่อยๆก็บ่เป็นหยังถ้าช่วงนั้นมันตีงแรงตู้มันตีงแรงมันดังตึกตักตึกตักแล้วเจ้าปิดปิดอันนี้ก่อนแล้วเจ้าเอาไขผ้าขึ้นแล้วเจ้าซาวเครื่องขึ้นมา
ตั้งเครื่องขึ้นมา
แต่ว่าให้มันให้มันเพียงๆกันซาวเครื่องขึ้นมาแล้วเอาลงใหม่ให้มันเพียงกันแล้วก็อัดอันนี้ให้มันเพียง
อืม
แต่มันสิตู้สิบ่ตีง
เฮ็ดใหม่อีกรอบ
เดี๋ยวเราปิดตัวนี้ก่อนแม่นบ่
แม่ต้องต้องปิดก่อน
ปิดก่อน
โอ้อ่า <laughs> อ่า
ยากอยู่ได้เนาะเวลาคนบ่เคยใช้
โอ้บัดเอาไปใส่กับเป็นเดียวสบาย
ตัวนี้ เฮาราคาเท่าไหร่ก็ว่าเมื่อกี้นี่
ตัวนี้นะแปดพันเก้า
แปดพันเก้า
แปดโล
พันเก้า
สิบแปดโลเอาประมาณนี้บ่
มันพอบ่ล่ะ
ได้อยู่พอ
แปดพันเก้าแปดพันเก้าจะเอาก็ให้เจ้าแปดพันสองก็ได้
แปดพันสอง
โอ้ย โมเมนแปดพันห้า
เฮ้ยเจ้าเฮ้ยบ่ผิดดอกข่อยว่ะ
เออเจ้าแปดพัน เอาผิด
<laughs> ข่อยกำลังดีใจกินนี่
เจ้า เออเจ้าแปดพันห้าก็ได้
<laughs> เอออ้าวสนใจรุ่นนั่นบ่
ยังบ่รู้ว่าสนใจรุ่นใด
เอ
เพราะว่าเราอยากแนะนำเจ้ารุ่นนี้
อ
รุ่นนี้เป็นรุ่นดีแล้ว
ดีป่ะนี่
แม่นมันก็ดีเบิดแต่ว่าส่วนหลายนะสิมักเขาสิมักใช้รุ่นนี้หลายกว่า
มันเป็นชุ่มๆบ่ตัวนี้
ตัวนี้เป็น
แอล จี
แอล จี
ถ้าเป็น Samsung แล้วมันสิปรับอันนี้ได้แต่สองระดับ มันสิเป็นตัวธรรมดากับตัวแรงแต่ตัวนี้ค่ะมันมีเพิ่มตัวนี้ซึ่งแล้วเจ้าอยากซักแบบเป็นพวกเสื้อไหมนี่นะแล้วก็เอาตัวนี้มันก็สิบ่
อ๋อแบบว่าธรรมดาแบบนิ่มนวลหมุนค่อย
คือเสื้อแบบเราเสื้อแบบนี้นะมันก็บ่คุย
กันอยู่บนสองนิ้วนี่เลยค่ะเชื่อแบบไรนี่ค่ะ
อ่า
ธรรมดานี่
เสื้อแบบ
ๆหืม เพลงนี้
นี่จะธรรมดานี่
บ่ตัวนิ่มนวลนี่
ธรรมดานี่ก็เจ้าก็ตามเนื้อผ้า
เสื้อแบบเป็นพวกเสื้อกีฬาหรือว่าเสื้อแบบแบบนั้นก็ได้
อ่า อ่า
จะเป็นเสื้อยีนเสื้อหยังแบบนี้ก็ค่ะกันนะ
ได้ธรรมดาเอาธรรมดา
ตัวนี้เฉพาะผ้าห่มเนาะ
อันนี้เฉพาะผ้าห่ม
ผ้าห่ม
ตัวที่ว่ามัน
หรือว่าเครื่องแบบเครื่องเปื้อนแบบเรามาแต่เฮ็ดเวียก
โอ
แต่เครื่องมันเปื้อนแรง้เป็นพวกแบบเสื้อผ้าปั่นตัวนี้
ยันบ่ออกเนาะเขาก็ต้องหมุนแห้งแน่ <laughs> เออ
มันแบบ
เซลล์เพิ่นก็แนะนำดีพี่น้องเลยเนาะ
แนะนำดีแต่หาเฮาบ่เข้าใจเองเฮาเฮาบ่ฮู้
เออ เออเพิ่นมาอิหยังอะน่ะ
จักมาหยังได้มีเพิ่นถือของถือข้าวมา
เพิ่นมาขอ สบายดีแม่แม่ป้าโดยจะได้ขอ
หาหาเงินข้าวกินก็บ่มี
ข้าวกินก็บ่มีโอ้ขอเงินซื้อข้าวกินก็บ่มี
แต่เมืองจะโบน
เอ่อซื้อน้ำซื้อในเนาะพี่น้องเอ้ย
อยู่ใกล้แต่เมืองจะโบนอะไรโอ้
พี่น้องเอ้ยเอาให้ตาตาอ่าให้เพิ่นพอได้กินน้ำกินในเอาลูก
อยากเป็นข่าวเด้อ
เออ
ข่าวอะไรเออ
โดยเอาพี่น้องเนาะ
หลายเด้อ
โดยโดยโดย <laughs> เอออ่าสาพันลูกพอเพิ่นได้ซื้อน้ำแม่นซื้อข้าวกินข้าวกล่องเนาะเออลูกเพิ่นลำบากลูกเอ้ยเอาสบายดีก่อนจะสบายดีในกล้องพอแล้วบ่อ่า
มันน้ำไหลบ่ขาดเนาะ
แม่น
แต่ว่าคำว่าตัวนั้นมันพอน้ำมันตัดเองมัน
อืม เพราะว่าเราจำกัดเวลาได้ตัวน่ะ
แบบว่า
เราตั้งเวลาสมมุติว่าสิบนาทีบ่หรือห้านาทีนี่เนาะทำนองนี้แม่นบ่
มันต้องประมาณซาวหรือสามสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่งมันสิซักมันสิปั่นสิไล่น้ำออกเจ้าเลยว่าสมมุติว่าธรรมดาก็ส่ำนี้ก็พอ
อ๋อ เออ แอล จี
แอลจีออโต้
อันนี้นะถ้าถ้าสมมุติว่าเจ้าอยู่ในแถวใกล้นี่นะราคาแปดพันห้าเดี๋ยวเราไปส่งให้เจ้าได้บ่ได้เสียค่าส่ง
บ่เสียค่าส่ง
แม่นเราไปส่งให้
พู้นน่ะบ้านอ้ายอยู่
บ้านโคกเขาถามมาแล้วอยู่บ้านโคก
โอ้แม่นแม่นแม่น
ไปส่งให้ได้ส่งฟรีบ่ได้เสียค่าเพิ่ม
ไปส่ง เออ
ในแถวเขตเซโนแม่นส่งให้ได้ส่งฟรี
ส่งฟรี
แม่น
คือดีแท้บริการดีแท้
แล้วก็ในราคาตัวนี้นะ เฮาว่านำเจ้าเนาะแปดพันห้า และเฮาสิแถมปลั๊กไฟให้เจ้าปลั๊กไฟยาวสิบเมตรปลั๊กไฟของไทย
โอ้ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นลุก โอ้เป็นไงเฮ้ยเอาบ่ มักจะบ่ตัวนี้ หรือว่ายังสนใจตัวอื่นอีกบ่อยากพูดลายตัวอื่นอีกบ่ อ่าถ้าว่านั่นก็ถามเพิ่นอีก
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
อ่าแพงอยู่เด้ตัวนี้นี่ห้าล้านห้าล้านหกแสนบ่ อ่า พี่น้องเอ้ย
หรือว่าเจ้าหรือว่าเจ้าสนใจออโต้แบบมื้อหน้ามื้อในแหละสิมาเอาเดี๋ยวสิแนะนำให้
หกล้าน บ่สิสิซื้อมื้อนี้เลยหั้นนะ
บ่ยันว่าแบบว่า มื้อหน้ามื้อในหั้นนะ
มื้อหน้ามื้อไหน
แม่
มาเทิร์นได้บ่ บ่ได้ดอกเนาะ
เทิร์นบ่ได้มีแต่เฮารับประกันปีหนึ่ง
<laughs> โอ้
ปีหนึ่งนะนะถ้าสมมุติว่าเจ้าเอาเมื่อสามมื้อสิบมื้อแบบว่ามันปั่นแห้งบ่ได้มันซักผ้าบ่ได้เอามาเปลี่ยนเอาหน่วยใหม่ได้ ถ้าสมมุติว่ากลายสิบมื้อไปแล้วแล้วมีแต่ แปลงให้ปีหนึ่ง
อื
แปลงฟรี
ม
แต่ส่วนหลายก็มันบ่สู้มีปัญหา
บ่ค่อยเป็นหยังเนาะ
แม่นบ่ค่อยเป็นหยัง
อืม
แบบได้จังได
เอาเอาแบบธรรมดาก็ได้
เพราะว่า
แบบธรรมดามันแบบเฮาซักเฮาไปปรับเอาเองเบิดบ่แม่นหยังกะ
เอาโต
ปรับเอาเองค่อยปรับเอาหั่นแหละ ตัวนี้นี่มันเป็นอะไรนี่มันใหญ่บ่สำหรับตัวใหญ่
ตัวนี้นะเป็นไฮเออร์ซาวโล
โอ้
กะมันก็แบบเดียวกันกับตัวนี้แหละระบบอิหยังมันก็แบบเดียวกันพอแต่ของคน
แบบเดียวกันแต่มัน
มักอยากได้ตัวมันใหญ่ทางใหญ่แม่น
มันใหญ่กว่าบ่
มันสิหลายโลกว่า
มันปั่นได้หลาย
แม่น
บ่แล้วเราก็ปั่นเรื่อยเอาหน่อยก็ได้
โตสำสำนั่นก็โตสำนี่ก็สู้แล้วขับนี่นะ
เสื้อผ้าเราน้อยๆหนึ่ง อืม
เสื้อผ้าเฮาน้อยๆหนึ่งเว้าได้จังใด
ผ้าห่มสองผืนก็ได้
ข่อยซักสองชั่วโมงยังบ่แล้ว
ตัวเจ้าสิเอา ตัวเจ้าสิเอาสู้นะผ้าห่มมีผ้าห่มใหญ่กับผ้าห่มน้อยสิซักพร้อมกันก็ได้
ได้เนาะ
แม่น
อืม
ใจ เออ
เอาตัดสินใจตัดสินใจ อ่าตู้เย็นน้อยก็มีนี่
แม่ตู้เย็นน้อยก็มี
ป้าติดตัวไอ้โต้พอดีเลยพอดีไข่เลยไอ้โต้ อยากได้บ่โต้
ได้อยู่
ฮะ อยากได้โอ้ยอยากได้ก็ให้เฮือนเขาแล้วก่อน ปิดไว้อย่าไปขายลูกอย่าไปขาย
ขายโลดบ่เป็นหยัง
โอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นเลยสิเป็นสองชั้นมันสิแยกช่องแข็ง
คักอยู่เด้นี่เนาะ
สองพัน
ฮะแม่นบ่ เออ
สามสิบห้าพัน
นี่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  สองพันเท่าไหร่ก็ เอ้ยลูก อุ้ยคือมาดื้อแท้นะนางกองโฟม
บ่เป็นหยัง
แตกละฮะ
ล้างน้ำ
ซัมซุง
อันนี้เป็นซัมซุง
เอาแบบไหน
อ่า
แบบไหนก็ได้ไปค่ะ เมื่อไรก็ให้เจ้าบอกไปหั่นแหละ
ซัมซุง ข่อยก็ จำบ่ได้แล้วเจ้าบัดคุยกับอันเซลเพิ่นมีแต่ไล่เบิ่งในคลิปมันแล้วเจ้านะ <laughs> ข่อยถ่ายคลิปไว้เลย
บ่บ่ บัดเอามือหาบัดเสร็จแล้วก็บ่ได้ยากใด
บ่ได้ยากเนาะ
แม่น
บ่ได้ยากจักนิ
คือคือจากนี้ก็บิดมาตัวสิบห้า
มันเนี้ยคันเป็นแล้วนะ
ฮะ
อ่ะ
สิบห้านาทีแล้วก็มันก็แล้วเอง
ตัวนี้สิบแปดโล
แม่น
อืม
แพงเติบอยู่ใดแปดพันพวก
แพงแพงก็ธรรมดา
แต่มาหลาบ่
แพงแพงอยู่
ปกติน่ะตัวนี้นะ
อันนี้นั่นเฉพาะห้องซักซื่อๆบ่นี่ฮะ
แม่น
ถิ่มลงเลย
สมมุติเฮาบ่อยากปั่นแห้งเด้ซะเฮาก็เอาไปตากเองก็ได้
แม่นจ้ะ
อืม
ป้าพอเนาะพอนุ่มก็อยู่นี่
แม่นต้องใส่เส้นนี้
มันมันเฮามาไล่ ไล่ไล่น้ำแพมออกก่อนบ่บ่กิน
แม่นได้นำไปบอก
อืม
ระบายออก
<laughs> ถามละเอียดแน่พี่น้องเพราะว่าเขาบ่เคยใช้พี่น้องเลยเนาะ
เคยใช้
อ่าซื้อครั้งแรกอันนี้ก็จะเป็นทางอ่าแม่ลินเพิ่นนั่นแหละซื้อให้พี่น้องเนาะก็คือเพิ่นส่งเงินมาตั้งแต่ อ่าถ้าได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเนาะเราก็บ่มีโอกาสแล้วก็บ่มีอ่าพอสิได้มาซื้อเราก็ได้ซักมือไปก่อนหั้นนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้เรามีโอกาสมีเวลามันเหมาะแล้วเราก็มาซื้อให้เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
ตู้นี้ ตู้นี้คือตู้นี้
พอดีแล้วในช่วงปีใหม่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า เอามาซื้อ จัดชุดใหญ่ในปีใหม่ให้แม่น้องแฝดเลยนี่พูนตู้ใหญ่เลย
ตัวนี้หาบ่ถอดน้ำลงมีแต่ระบายน้ำระบาย
<laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย พากันมาแต่งานดองนะก็แวะมาเข้ามาตลาดมาเบิ่งเครื่องเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ระบายน้ำระบาย
อืม
ระบายน้ำออก
แม่น
ถ้าเอาเข้าเองเอาออกเองอีกตัวนี้
แม่น
แม่นมีแต่ดึงดึงขอสายน้ำเข้ามาแล้วก็ใส่นี่
มัน มันบ่แม่นแบบอัตโนมัติเนาะเว้ย
อืมแม่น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  ตอนนี้ระบายน้ำ
แม่น
โอ้นี่ได้เขียนบอกอยู่ระบายน้ำฮะ
แม่นมันสิเขียนบอกละเอียดแบบนี้แล้วก็
ประมาณจักนาทีแหละเฮาสินั่นแล้วแต่เฮาบ่
แบบว่าสมมุติว่าเจ้าอยากปั่นแห้งจะปั่นแห้งก็ ห้านาทีห้านาทีน่ะมันก็อยากแห้งแล้วมันสามารถแล้วแหละเจ้าอยากให้มันแห้งแบบนึ่งได้เลยแล้วเจ้าก็บิดมาอีกห้านาที
อ่า โอ้ต้องเริ่มใหม่อีก
บิดสองรอบเอา
อ่าเริ่มใหม่อีกว่ายังไง
ถ้าเป็นของ Samsung แล้วมันสิ
รอบเดียววะ
รอบสิบเลยสิบนาทีเลย
โอ้ ตัวนี้ห้าล้านตัวนี้ถ้าเป็นเงินกีบนี่จะประมาณเท่าไหร่นี่
จะได้แพงกว่ากันปะ
หืม
จะได้แพงกว่ากัน
อ่าก็คือสิตัวนี้แล้วแพงกว่าห้าล้านนี่ ตัวนี้ก็ประมาณอยู่ สี่ล้านบ่
ซันซุงนี่มันอยากดีอยู่แล้วซันซุงนี่เนาะ
หกแปดสี่สิบแปดอ่าประมาณสี่ล้านปลาย
มันใหญ่ใหญ่บ่เจ้าล่ะ
ฮะ
ใหญ่บ่นี่เจ้า
ก็ใหญ่อยู่
แอล จี ซัมซุง
อืม
ถ้าเป็นเงินกีบแล้วตกอยู่ ห้าล้านแปดแสนสาวสองพัน
ห้าล้านแปดแสนสาวสองพัน
แม่น
อืมเดทเท่าไหร่นี่พัน
เท่าไรเรตหกแปดห้า
หกแปดห้า
แม่น
เฮ็ดของเพิ่นนะลูกเด้อ
อืม
ตัวได้ดีกว่ากันซัมซุงกับตัวนี้นะ
ดีนะความส่ำกันแต่ว่าบางคนก็มักแบบนี้บางคนก็มักแบบนี้เพราะแบบนี้นะมันสิซักได้แรงได้มันเขามักแต่ว่ามันปรับได้สามระดับนะ
อย่าออกนอกเด้อลูกเด้อ
ตัวนี้นะ ถ้าเป็นตัว Samsung นั้นมีแต่สอง
สองระดับ ธรรมดา
ธรรมดากับ
กำแพงบ่
ผ้า
อ่าผ้า
ผ้าสกปรก
ผ้าหยัง
กับผ้าสุก
สกปรกวะ
แม่นแต่ก็มีแต่มันก็คือกันกับตัวนั้นแหละ
แม่นบ่ แม่นสกปรกนี่ต้องแม่นแฮง
ธรรมดากับแรงแม่น
<laughs> เอออืมอืมอืม
เออค่ะ
ก็สิตกประมาณเท่ากันแหล้วเนาะตอนนี้ก็ห้าล้านบ่
แม่นตัวนี้หาสิบสี่โลสิบสี่โลหาหาล้านเอ็ดเจ็ดพันห้า
ตัวนี้สิบสี่โลตัวนี้สิบแปดโลโอ
แม่นตัวนี้สิบแปดโล
้
เป็นตัวนี้ก็เป็นสิบหกโลก็มีแต่แปดพันเอ็ดหาล้านห้า
สิบหกโลแต่ว่าตอนนั้นรับรับน้ำหนักได้หลายกว่า
แม่นตัวนั้นละสิบแปดโล
เฮ็ด
เอาสิบหกโลนี่ก็
สิบหกโลก็พอใช้ว่าเจ้าสิมักสิบหกโล
ถ้ามักซัมซุงก็
Samsung บ่หรือว่าสิบหกโลของแอล
อืม
จี
ในไซต่อน้ำใส่ในไซนี่ข่อยบ่ฮู้ซ้ำนี่บ่
ส่วนหลายต่อนำเข้าอะบ่ต่อก็ได้อย่ามันของมันหลายข้อยเปิดใช้เลยแต่มีแต่เจ้าเอาสายตัวนี้เด้อล่ะตัวนั้นสุดเจ้ามีแต่เอาสายใหญ่นี่มาซุบใส่ทางหลังซุบใส่ทางหลังต่อน้ำบ่
เปิดใส่รถ อืม
ห้องมันก็กว้างเนาะ
มีแต่เจ้าเอาตัวเอาตัวนี้มาต่อ
บ่ของเพิ่นลูกของเพิ่นบ่ดิ้นบ่ดิ้น
เบิ่งอาทิตย์
บ่ดิ้นของเพิ่นลูก
เอ่อไปไปไปเบิ่งตัวเฮาสิเอาเฮ้ยให้เพิ่นสาธิตให้ตัวเฮาสิเอาไป
มีแต่จะเอา
เอาตัวพุ่นบ่
อ่าสิบแปดโลจะได้สิบแปดโลก็เอายังตัดสินใจอยู่พี่น้องเนาะตัดสินใจยากอยู่จักสิเอาตัวใดทางแม่น้องแฝดเพิ่นก็เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิใช้ตัวใดหั้นนะเฮาบ่เคยใช้เด้บ่ฮู้ว่าตัวใดคักตัวใดแบบอันนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตัวนี้มีราคาห้าล้านสี่ล้านสี่ล้านสามล้านกับมีโอ้อ่าอ่าเอาซัมซุงก็ได้อะฮะ
เอาหยัง
ซัมซุงก็ได้ปะฮะ
เอาตัวใดก็ได้ตัวใดก็ได้
ว่าเจ้ามัก Samsung แบบสิบสี่โลบ่หรือว่า
เพราะข่อยบ่เคยใช้ข่อยก็บ่รู้ว่าตัวใดมันใช้ดีใช้หยัง
อืมเอาตัวนี้ก็ได้อะสิบแปดโล แอล จี ลองเบิ่งแม่น้องแฝดเพิ่นบ่กล้าตัดสินใจจักเทื่อพี่น้องเอ้ยอ่า <laughs> เอาพี่น้องสิได้ใช้กับบัดนี้แหละเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าแม่ลิ้นเพิ่นบ่ซื้อให้ก็บ่ได้ใช้ซ้ำ เอ
อยาก้ได้จะหล่นนะนี่
ย อยากได้แต่โดนแต่บ่ได้ซื้อบ่ได้อันนี้พี่น้องเนาะบ่มีเงินพอสิได้ซื้อ
บ่มีเงิน แพงเติบเลยเนาะ
อ่าพอแต่เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ ที่จริงแม่เพิ่นให้แต่โดนพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ทันได้เกี่ยวข้าวพุ่นล่ะช่วงสิเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงสิใกล้สิเกี่ยวข้าวนี่แหละเฮาก็ว่ารอให้แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็
เอานี่ลูกนี่เนี่ย
เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่หั้นนะบ่พอสิได้เข้ามาซื้อพี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่น้องแฝดเพิ่นก็เข้ามาเดือนละเทื่อเข้ามาตลาดกับพี่น้องบางเทื่อเดือนหนึงยังบ่ได้เข้ามาเทื่อหนึงซ้ำหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่เอานี่มาซักเสื้อให้ทุกโตแล้วนี่
อ่าบางบางเทื่อบางเดือนหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้เรามีโอกาสเฮาก็ อ่าของแถมมีหยังแน่น่ะคือบ่ถามเพิ่นน่ะ
อ่าก็ยังบ่ได้ถามแล้วไปถามเพิ่นดู
เออเจ้าไปถามเบิ่ง
ต้องมีของแถมได้ค่ะ
บ่เอาบ่ของแถมน่ะ
เอาแล้วเนาะของเพิ่นให้
เออมีแต่ว่าเราไปถามของแถมนำเพิ่นเด้เราซื้อแล้วก็เราสิอันใช้รถประตูเมื่อก็ได้เพราะว่าประตูนั่น
เออ
หรือว่าให้เพิ่นมาส่งบ่
อ่ะบอกประตูเลยเด้
โอ้ เอาไปถามของแถมเพิ่น
นี่นั่นล่ะ
ได้ได้มีมีปลั๊ก
เออ ปลั๊กไฟ
แต่จะได้อย่างเดียวปลั๊กไฟกับหม้อต้มน้ำร้อนหม้อต้มน้ำร้อน
หม้อต้มน้ำร้อน อ่า หม้อต้มน้ำร้อน สงสัยสิได้
เอาเป็นเบิ่งค่ะ
สองเครื่องแล้วประจักษ์พี่น้องเอ้ยมาซื้อโทรศัพท์ตอนนั้นเพิ่นก็แถมหม้อต้มน้ำร้อนให้
ของเพิ่นน่ะไปโทษ
<laughs> เออ
แถมมาตู้กี่อันนี้เนาะ แถมหมองเข้าไปนะ
หม้อหุงข้าวมันราคาเป็นพันอะไรน่ะ แม่นบ่
เอากระขอนเพิ่นว่า
โอ้
แต่นี่
ต้มน้ำร้อน
ต้มน้ำร้อนเอาปลั๊กไฟดีกว่าปลั๊กไฟแหละของไทยสิบเมตร
ฮะ
ปลั๊กไฟแหละของไทยสิบเมตร
ปลั๊ก สิบเมตร โอ้
ค่าแถมแถมหน่อยแต่ว่าเนาะเฮ้ย
โทรทัศน์อีกนะ มีโทรทัศน์ใหญ่อีกนะพวก
แพง
เออ ช่วงปีใหม่บ่มีโปรเนาะ
แม่
โอ้เฮานึกว่าสิมีโปร
ต้นราคาหมื่นปลายนะตัววัน แอล จี ตัวที่เจ้าซื้อนะ
ปก
หมื่นหนึ่งกับห้าร้อยบาท
ปกตินะบ่โอ้แสดงว่าข้อยโชคดีแล้วนี่เนาะได้ แปดพันห้าร้อย ปกติขายหมื่นปลายหมื่นหนึ่งกับห้าร้อยบาท โอ้โทรทัศน์ใหญ่พี่น้องเอ้ย อยากได้เด้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่พอแพทย์บ่เอาสำนี้ดอกสำนี้ก็ เดือแล้วพี่น้องรู้แล้ว <laughs>
เอามือติดจะผ่าเฮือนเลย
แล้วก่อนเทือนแล้วจังว่ากันก็มีเงินมีคำก็สำนี้ก็ถือว่าดูแล้วนี่
โอ้เอาใช่ไหมพุ่นนะ
สำได้เจ้านะ
อุ้ยก็ธรรมดาแล้วนี่
โอ้ตัวนะ
แม่น
เออแล้วแต่
แต่มีเงินก็อย่าเอาใหญ่ให้คักให้คักแล้ว
<laughs> อื ม <laughs> โอ้ยลูกชายก็ได้เมื่อยพี่น้องเอ้ยพุ่นนั่งของมอกอยู่ <laughs> รถถีบไฟฟ้าก็ได้พี่น้องเอ้ยพุ่นหลายหลาย
จังเห็นก็จะคัน
จัดให้จะได้ เงินหมดแล้วนี่ก็ได้ ห้าล้านอ่า ห้าล้านปลายพี่น้อง
พอได้ขี่ไปโรงเรียนเนาะฮะ
บ่ได้ขี่ไปโรงเรียน โอ้บ่มีแล้ว
อ้าวเพราะว่ารถคันนั้นข่อยว่าอยากไปเกี่ยงซาเล้ง
รถจักรอ่าคันหนึ่งอยากไป
แก้เครื่องไปขาย
จะไปเฮ็ดซาเล้ง
แม่
อยากไปเอาเครื่องไปขาย
เอาปูเอาปลาไปขายนู่น
เอ่ออยากขายเครื่อง
เพราะว่ามีถ่าเจ้าเอาเมื่อแต่ถ่ายคลิปนะเอาถ่า
อยากเอารถจักรไปแก้ซาเล้ง เจ้าก็เอาซาเล้งกันแล้วไปส่งลูกไปโรงเรียนก็ได้
เอาแบบมัน ยากมันก็อย่างยากได้ซาเล้งเนาะ แต่บาดมันมีรถมันก็สบายจับไป
<laughs> อ่า ได้เงินได้คำจังว่าพี่น้องเนาะ อ่า เอากัดบ่อันนั้นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตู้ซักผ้านี่ก็ถ้าเพิ่นบ่ซื้อให้นี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใช้ยังอีกโดนนะพี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆกะ
นี่เครื่องเนาะตัวนี้น้อยเนาะตัวนี้
ตัวนี้น้อย
เอาท่านโบราณนี่ท่านเอาตัวน้อยๆไล่มันยักษ์อันนี้พอปั่นพอหยัง
พอปั่นบ่ พอแล้วค่อยว่าอยากเอาตัวนี้
เอาไม่แล้วแล้วเนาะ
แม่นเขาซื้อ อยาก
ในใจคนน่ะอยากได้ตัวอยากได้เอา
ในครอบครัวว่าเขาเสื้อผ้าปั่นเบิดครอบครัวเด้
เอาตัวอัตโนมัติเอาได้ข่อยน่ะมันมันสบาย
ตรงน้ำมันในแทงน้ำแทงหยังเขาก็บ่มีอิหยังเขาก็บ่ได้มี
เอาเพราะว่าเขาเขากับเป่งแท้เฮ้อ
แต่ว่าเขาเอาตัวนี้ละ เนาะพี่น้องเอ้ย อ่า
มันสิทนอยู่บ่
ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะ เลือกจนบ่ถูกเพิ่นก็ได้ เด้อ
มันหลายแบบ
เอาพี่น้องเอ้ยเอาขอบบุญขอบคุณทางแม่ดินก่อน
ขอขอบคุณขอบคุณแม่รินหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้ พอน้องแฝดซื้อ ตู้ซักเสื้อผ้าให้แม่น้องแฝดเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงปีใหม่นี้ก็ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้ลืบล้างในหน้าที่การงานสาธุ
สาธุพี่น้องเนาะเอาปีใหม่นี้ก็ขอให้แม่และครอบครัว อ่าเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปเด้อแม่เด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาในหน้าที่การงานก็ขอให้ราบรื่นให้ลูกมาสำใดก็ไหลคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
สาธุ
เอา สาธุพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าคลิปนี้พอน้องแฝดก็สิ อ่าสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะยืดยาวหลายนาทีพอสมควรพี่น้องเนาะอ่าจากนั้นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณแม่เพิ่นพี่น้องเนาะที่ว่าได้เห็นได้พบได้เจอเพิ่นพอน้องแฝดกันโอ้ยดีใจแฮงพี่น้องเลยเนาะ อ่าดีใจแฮงจนทำตัวบ่ถือพุ่นแหละพี่น้องเนาะจนสั้นๆพุ่นละ
บ่คิดว่าสิไล่เลยนี่ฮะ
ดีใจ ฮะ
บ่คิดว่าข่อยสิไล่เห็นบ่
<laughs> อันที่จริงอันที่
แต่เว้า มาแต่โดนพุ่นแหละ
โดยที่จริงแม่เพิ่นฝากเงินมาตั้งแต่นั้นเพิ่นแหละพี่น้องเนาะตั้งแต่สิเกี่ยวข้าว พี่น้องเนาะแต่ว่าเราบ่ได้ซื้อบ่ได้มีเวลาและโอกาสคือพ่อน้องแฝดเว้าหั่นแหละ
เห็นว่าเป็นของขวัญปีใหม่เลย
แม่นก็เลยตัดเป็นสินใจมาซื้อแบบ ในเนื่องโอกาสเป็นของขวัญปีใหม่ในเมื่อมันโอกาสพร้อมอะนะพี่น้องเนาะซื้อให้เพิ่นเป็นของขวัญปีใหม่เลยจัดชุดใหญ่นี่จัดเต็มเลยนี่ บักใหญ่พี่น้องเลยเนาะ เอาโอเคพี่น้อง
ครับทำน้ำหนักได้จะได้เห็นดีบ่
สิบแปด โลทำน้ำหนักได้ แอล จี พี่น้องเนาะอ่าโอเคพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ เอฟ ซี บัสสุขุทุกคนขอบบุญขอบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ